สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ เก้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ รวยเวอร์ นักร้องดัง เป็นเจ้าของที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ล่าสุด ปล่อยขายราคาดี ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรก็ถูกจับตามองอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับครูไพบูลย์แสงเดือน และที่ทำชาวเน็ตตื่นตาตื่นใจอย่างมากตอนนี้ เป็นที่ดินกว้างสุดลูกหูลูกตาที่เขานั้นประกาศขายโดยเช็คอินที่บ้านศรีสง่า ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมข้อความระบุว่า ด่วน ต้องการขายที่ดินแปลงนี้ เจ้าของขายเอง จำนวน ยี่สิบหก ไร่ ราคาไร่ละ แปดหมื่น บาทต่อไร่ ขายต่ำกว่าราคาประเมินที่ดิน ที่ดินอยู่บ้านศรีสง่า ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านใดสนใจ หรืออยากดูที่จริงทักมาด่วนเลยครับ ท่ามกลางชาวเน็ตสนใจอย่างมาก อึ้งความรวยของครูไพบูลย์อีกด้วย